ศาสนานี่เพิ่นสอนเรื่องศีล เรื่องทานเรื่องภาวนา ผู้ใดเฮ็ดรักให้ทานรักษาศีลภาวนา เฮ็ดหน่อยเพราะเป็นนิสัยเฮ็ดหลายได้ไปสวรรค์ เฮ็ดหลายอีหลีไปปฏิภาณได้ทั้งสามอย่าง อย่างน้อยเป็นนิสัยอย่างกลางไปเป็น สวรรค์ เป็นอินทร์เป็นพรหมไป เป็นเทพเทวดาเลย ขณะอย่างพอดีครับเป็นมนุษย์ผู้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน ถึงขั้นบริวารหรือ มีทรัพย์สินพอกินพอใส่ เพื่อว่าเรื่องขอปฏิบัติในพระศาสนา คือให้ทานรักษาศีลภาวนาสามอย่างเฮ็ดหน่อยพอได้เป็นรูปนิสัย เฮ็ดหลายได้ไปปฏิบัติเฮ็ดสำใดสำหนึ่ง เป็นกลางๆคือ เป็นเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหมหรือเป็นคนผู้มีกินอธิกินใจ พวกเขา เราพุทธบริษัทเพื่อพาดำเนิน เรื่องศาสนาสามอย่างนี่แหละ ซื้อมันดอก ว่า ทานศีลภาวนากิริยาสิ่งอย่างออกจากใจ ในสามอย่าง การเสียสละ วัตถุภายนอกเพิ่นว่าให้ทาน ภายนอกตั้งแต่ ของ ที่เป็นของตนหรือ เลือด เนื้อ ให้เป็นทานเพิ่นว่าทานยะ ทานนะทานะปรมัตถปรมีให้ชีวิตเป็นทาน มันถามว่าทานธรรมดาหนึ่งทานอุปปารมี ปรมัตถปรมี ทานทั้งสิบ ทั้งสามอย่างนี่ ศีลสามขันธ์ ได้10อย่าง ทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมี เมตตาบารมีขันติบารมีวิริยะบารมีขัน ปัญญาบารมีขันติบารมีอธิษฐานบารมีปัญญาบารมีอุเบกขาบารมีได้10อย่าง อย่างละสาม คือบารมีขันธรรมดาหนึ่ง ขันเป็นอุปปาเป็นขันที่สองขันที่สามเรียกว่าปรมัตถ์ขันเป็นปรมัตถ์พร้อมทั้ง30อย่าง มันเป็น30อย่างละสาม30บารมีเต็ม ขั้นเต็มก็ผสม อย่างพวกเจ้าเพิ่นบำเพ็ญบารมี30ได้เวลาพุทธศาสนาพระลึกถึงบารมีที่เพิ่นสร้างมาน้ำใจมันเย็นใจโตตกตอนเป็นสมาธิได้บรรลุธรรมได้เห็นศาสตร์เก่าของตน การยุติและเกิดของสัตว์ บัดสุดท้าย คือกับพี่ท่าอันใดที่มันพาไปเกิดไปตายเป็นความหลง เขาก็แค่ความหลงเลยกับได้บรรลุในตอนสอบ เป็น พวกเขาเป็นคนดีละหลายแล้ว หายรักษาดี ขันบ่รักษา ว่ามันตกไปเป็นเรื่องอื่น โดยมากก็ตกยากเลยไปนรกขันยากหน่อยก็เป็นสันติสารเสียเวลาเลย คันมาได้บำเพ็ญตน ยังดีเป็นมนุษย์อยู่นี่ ยังคงที่อยู่ยังดีไปสร้างหนังสือแบบ ขันย่างกลางไป เป็น เทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหม ขันย่างสุดยอด ขันทับเต็มกำลัง สุดจิตสุดใจ ก็ไปพระนิพพาน บางที มนุษย์ เป็นผู้ดีกว่าสิ่งไหนในแผ่นดิน ผู้ดีที่สุดกว่าโลกสงสารเป็นมนุษย์คือพระพุทธเจ้า ผู้นำพวกเขา เป็นอะไร เฮ็ดเด้อว่า เฮ็ดเอาให้เฮ็ดเป็นของคนกับบ่เฮ็ดบ่ได้ มันเฮ็ดแทนกันบ่ได้คือหันใจแทนกันบ่ได้กินข้าวแทนกันบ่ได้ อันนี้คือไผตัวมันเด้อ ไปเฮ็ดหลายได้หลายได้หลายนะเฮ็ดให้คนเกิดมาในลูกแม่เดียวกันจะบ่คือกัน รูปร่างของบ่กันการเป็นอยู่ในของแต่ละคนบ่เสมอกัน มันเป็นของไผของมันนั่นสิ การเกิดมารวมกันเพราะมี ความ สัมพันธ์กันทางความคิด หรือได้สั่งสมโลกกันมาหรือว่า กรรมพอเสมอกันได้เข้ากันได้ พวกเดียวกันคือประเภทเดียวกันเขาก็ได้กันประเภทเดียวกันเขากันบ่ได้อย่างนี้ โอ้จังว่าเป็นหมู่ไผ่หมู่มันตามกรรมจัดสรรเป็นดีเป็นชั่ว กรรมเป็นผู้แต่ง บัดตายแล้ว บัดเขายังมีชีวิตอยู่เขาแต่งกรรมเลยแต่งอยาก แต่งมันที่ดีอย่าแต่งมันชั่วแก้ไขสิ่งที่มัน ปวดโป้ง แบบเปื้อนมั่วหมองใจ มันก็ดีได้ เอาใจใส่ไอ้อย่างที่ฮักเดินโตมี โดยมากคน ฮักโต ขอเจ้าว่าที่จะเห็นยังไง คือคน มีลูกที่บ่มีพ่อนี่อายไรขาลูกในท้อง จำเป็นต้องขาขันพวกขาอะไร ขัน ยังที่ลูกจะฆ่าขอขาแม่ ยามพระเจ้าอาซาตตุก็ หมอพวกบอกว่าลูกนี้จะฆ่าพ่อกับแม่ กับพ่อวันนั้นยังไม่ยอมฆ่า พ่อยอมฆ่า แม่พ่อกล้าฆ่าเอาไปว่า มันก็ เกิดมาดีก็ต้องไปกับเป็นแค่ไว้ดี แต่ขาพ่อ ยังกับคนงานกัน นี่ หมอพ่อบอกแล้ว ว่าเป็นแต่กับ พ่อขา เอาไว้ กับเป็น เกิดมาเป็นโจรไล่ฆ่าคนแต่999คน ที่ คนในโลกหรือในแผ่นดินมันรู้จักเรื่องกัน ผู้ละคนก็เป็นคนธรรมดารู้จักเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องผีเรื่องสางเรื่องผู้ไปเรื่องมา ผู้ละคนรู้จักหน้าจักหลัง เหตุที่จังว่าหมอมีหมอโหร แล้วก่อน มีหมอแต่ก็พูดมีหมอโหร แต่หมอโหรก็พูดนี่อยากเป็นหมอหาเงินหลาย หมอตัว หมอข้าคนมันเป็น หมอหาเงินเลย หมอโหร ไป เห็นรถน้ำกระแพง นั่ง หาเงิน เขาดูสตา ราศี หมอ คันหมออีหลีบ่ได้ไปหาดอกครับ มีคนไปหาอีกมีหมออีหลีหมอดี อะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันมีประจำโลกอยู่ดอก หาเอาเรื่องแนวใดดีไผคงจักดีดอก เอาอะไรก่อน